นี่คือทาคุมะ ทานิ คุณพ่อชาวญี่ปุ่นวัย สี่สิบเจ็ด ปี ผู้ที่สร้างความฮือฮาให้กับโลกโซเชียล เพราะเขาเป็นนางแบบและนักร้องสาวโลลิต้า คุณทาคุมะ ทานิมีอาชีพเดิมเป็นศิลปินนักร้อง แต่ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเมื่อได้ลองสวมชุดโลลิต้าอันหวานแหวว โดยรูปร่างที่บอบบางและใบหน้าที่อ่อนโยน ภาพลักษณ์ใหม่นี้กลับทำให้เขารู้สึกถึงความมั่นใจในตัวเอง เขาเคยคิดว่าความเป็นชายชาตรีคือสิ่งที่สังคมต้องการ แต่ชุดกระโปรงฟูฟ่องกลับสอนเขาว่า ความอ่อนโยนและความละเอียดอ่อนคือจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา แน่นอนว่ามีเสียงวิจารณ์ผู้คนต่างกังวลว่าลูกสาวของเขาจะถูกรังแกหรือไม่ แต่คุณทานิยืนยันด้วยความหนักแน่นว่า ครอบครัวต้องมาก่อนเสมอ เขาประกาศอย่างชัดเจนว่าหากลูกสาวของเขาไม่สบายใจหรือไม่สามารถยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ เขาก็พร้อมที่จะหยุดในทันที เรื่องราวของทานิทาคุมะ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของแฟชั่นหรือคอสเพลย์แต่เป็นเรื่องของความกล้าหาญที่จะค้นพบและเป็นตัวเอง ควบคู่ไปกับความรักและความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ในฐานะคุณพ่อ ผู้ค้นพบความงามในแบบของตัวเอง